อาชีวะอนามัยและความปลอดภัย ที่เราต้องการให้เห็นที่บริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงเนี่ยเราได้ทำกันมาร่วม แปด ปี สิ่งที่เราอยากจะให้เห็นเป็นวัฒนธรรมขององค์กรของเราคือความปลอดภัยและสุขภาพที่ดีกับพนักงานต้องมาก่อนนะนั้นเวลาเราทำอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องคิดว่า safety first ที่ทำงานนะคะเวลาขับรถนะอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องคิดอยู่ในใจตลอดเวลา วัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สร้างยากมันต้องสร้างจากข้างใน และคนต้องเข้าใจว่าเราจะต้องทำยังไง ให้อยู่เป็นนิสัยนะคะแล้วก็เป็น culture ขององค์กรเพราะเนี่ยเราเองเนี่ยต้องพัฒนานั้นตลอดไป ทุกอย่างเนี่ยมันถือว่าเป็นการเดินทางทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่หยุดที่จะพัฒนาภัยอันตรายของที่บริษัทเรานะคะ จะต้องเป็นศูนย์นั่นคือเป้าหมายสูงสุดที่เราต้องการนะคะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพอนามัยที่ดีนะคะ มีความปลอดภัยในการที่ทำงานกับเรา ไม่ว่าจะอยู่ที่ทำงานและอยู่ที่บ้านค่ะ